อย่างที่ทุกคน หวาดกลัวกันว่าโลงศพซึ่งเป็นไม้ชนิดดีเลยที่เป็น ไม้สักทองที่มีราคาแพงด้วย แต่สำหรับ วัดห้วยปลากั้งแล้วไซ หลวงพ่อเห็นว่าโลงศพนี้ยังมีคุณค่าเพราะเป็นไม้ชั้นดี หลายศพที่เอาแต่ศพเข้าไปเผาอย่างเดียวก็จะเหลือเอาโลงได้มาทั้งหมดหลวงพ่อก็มาประกอบเป็นเฟอร์นิเจอร์ หลายศพเอาโลงไม้เข้าไปด้วยแต่เอาขาก็เอาฝาไว้หลวงพ่อมาทำประโยชน์ได้ ก็วันนี้ถือเป็น มงคลอย่างยิ่งที่ให้สื่อให้สาธารณชนทุกคนรับรู้รับทราบว่าโลงศพที่เราซื้อมาราคาแพงนั้นมันแปลสภาพกลายเป็น built-in ได้อย่างสง่าผ่าเผยและสวยงามด้วย แล้วก็ไม่ได้เป็นที่น่าหวาดกลัวอย่างที่ทุกคนคิด ลูกพระลูกเณรของหลวงพ่อกว่า 55 รูป วันนี้มีวิชาชีพติดตัวไป คือวิชา built-in การทำตู้ตั่งเตียง อุปกรณ์ ทั้งน็อกดาวน์ทั้งประกอบสำเร็จรูป ทั้งติดผนัง ทั้งทุกอย่างที่อยู่ภายในวัด
พระจิรศักดิ์พระพุทโธ ก็ได้ความเมตตาจากหลวงพ่อ คือ แนะนำวิธีคือของใช้จากฝาโลงหรือขาโลงที่ส่วนมากแล้วเขาจะเอาไปเผาทั้งหมด คือหลวงพ่อแนะนำเมตตาแนะนำว่าของพวกนี้มันใช้ประโยชน์ได้ คือก็เราก็เอามา ก็คือรื้อออกมา มาทำเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเอามาส่วนใดส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ ก็ได้ใช้ประโยชน์ คือ เอาไว้ สำหรับ เอาไว้ใช้งานได้จริง คือของพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราเผาทิ้งก็เปล่าประโยชน์ คือนำกลับมา เอามาทำเป็นตู้เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ได้ อันนี้